แต่ที่รักปิกัสโซมีไว้สำหรับบ้านฤดูร้อนไม่ใช่บ้านฤดูหนาวโอ้เดี๋ยวก่อนมีสายเข้า อุ๊ย แค่เศษเงินน่ะช่างมันเถอะ เสียงอะไรอ่ะ นั่นเงินเหรอต้องมีคนทำหล่นแน่เลย เฮ้ย คุณคะ มีอะไรมาแตะฉันน่ะอย่าปล้นกันเลยนะ อะไรนะไม่ใช่ค่ะคุณทำนี่ตกอู้เธอน่ารักจริงๆเรารับเธอไปเลี้ยงดีไหม ได้เหรอคะฉันสัญญาจะดูแลเธอเอง นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ต้องการนี่ แล้วคุณต้องการอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละอย่ากลัวไปเลย พาหนูไปอาบน้ำก่อนดีกว่ากลิ่นเหม็นไม่ไหวเลย เออโอเคขอบคุณค่ะโอ้ยดูสิพวกเขาไปเที่ยวกันสนุกแค่ไหน ไม่แฟร์เลยฉันก็อยากไปเที่ยวบ้างเหมือนกันน่ะหรืออย่างน้อยก็ทำให้คุณคิดว่าฉันไปเที่ยวเอออิจฉาจัง เดี๋ยวได้ไอเดียแล้ว โอเคแค่ต้องใช้ฝาหม้อ เราต้องใช้ไขควงนี่เพื่อถอดที่จับออก ได้แล้วดูดีนี่ โอเคตอนนี้ก็ขั้นตอนต่อไป ทีวีมีภาพสวยๆจากอวกาศและตอนนี้ก็ถ่ายรูปเซลฟี่ เอาล่ะไหนมาดูซิมันออกมาเป็นไงมั่งโอ้ยทุกคนสนุกกันมากเลย หืม รูปของจูลี่ โอ้ที่รักมานี่สิ ฮะอะไรเหรอคะหนูพยายามใช้ฝาหม้อเพื่อทำให้ดูเหมือนหน้าต่างเหรอฟังนะฉันเป็นแม่บุญธรรมของเธอเดี๋ยวฉันจัดการให้ เอาล่ะพร้อมไปอวกาศจริงๆหรือยัง จริงเหรอคะว้าวคุณเจ๋งที่สุดเลย วู้ฮู้ฉันอยู่บนจรวดของจริงกำลังไปอวกาศ ว้าววิวสวยมากเลยอะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับน้ำของฉันอะอ๋อใช่เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงช่างเหอะ โอ้หิวจังเลยแฮะ โอ้ฉันช่วยเธอได้นะพ่อบ้านเอาทาโก้ไหมครับ ไม่อะโอเคแล้วซูชิล่ะครับ ไม่เอาเหรอไม่เป็นไร pork chop ล่ะครับ ใช่ใช่แล้วมันหนักเกินไปสำหรับเวลานี้ โอ้นี่ล่ะสปาเกตตี้เอาอันนี้แหละ perfect ตามมาสิฉันจะพาไปกินข้าวพร้อมยังครับคุณหนูเดี๋ยวได้กินข้าวกันแล้ว ว้าวเราอยู่บนท้องฟ้าล่ะ โอ้โหฉันไม่เคยกินสปาเกตตี้ในอิตาลีมาก่อนเลย อย่างนั้นเหรอ งั้นกินให้อร่อยนะ อืม ดูน่ากินจังเลย พนันได้เลยว่าต้องอร่อย จ้วงมันขึ้นมาเลย โอ้ my god อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย ใช่ เธอพูดถูก อร่อยดีนะ เป็นเรื่องที่ดีนะที่ได้ใช้เวลายามบ่ายกับเพื่อน ถึงกับต้องเลียจานเลย ช่างอร่อยเวอร์จริงๆ อู้ดอกไม้แถวนี้สวยจัง อืม มะเขือเทศพวกนี้สดจัง โทษนะครับคุณ มาด้วยกันหรือเปล่าครับ ฉันชอบดอกไม้พวกนี้จัง ไม่นะ ฉันเก็บไม่ได้งั้นหรอ โทษนะคะ เราให้เธอเอาดอกไม้ออกไปแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ เราอยากขอให้คุณสองคนออกไปได้แล้วครับ แล้วถ้าเป็นนี่แทนล่ะ ไม่ครับ โทษที ไม่มีการติดสินบนใดๆ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะซื้อร้านนี้เลยเหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไร ขอให้สนุกกับดอกไม้นะครับ คุณใส่ดอกไม้นี่ไว้แล้วดูดีนะเนี่ย รู้เลยไหม ผมเองก็ชอบดอกนี่เหมือนกัน สวยงามจริงๆ พวกเขาดู happy มาก เป็นเพียงอย่างเดียวที่ฉันต้องการ ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ร้องไห้ ไงที่รัก ผมซื้อของขวัญมาให้ละ เอาไปให้พ้นเลย โอ้ เข้าใจแล้ว ฉันน่าจะทำอะไรได้บ้าง ว้าว คนดูเยอะเลย โอเค ได้เวลาแล้ว แค่เห็นก็ไม่ชอบแล้ว มันต้องแย่มากแน่ๆ เออ แสงแรงมากเลย เอาละนะ หนึ่ง สองอ่ะหนึ่ง สอง สาม ไม่ ฉันอยากได้เรือยอชต์กับเครื่องบินสีแดง โอ้ย พวกเขาอาจจะไม่ทันสังเกต หูฉัน ทนฟังไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวโทรกลับนะ เธอ perfect เลย บางทีฉันควรเรียนรู้วิธีตีกลองจริงๆนะ อึเลิกขว้างของมาสักที มันเจ็บ โอ้ไม่นะ ฉันต้องช่วยเธอ หยุดนะ ไม่เห็นหรอว่าเด็กที่น่าสงสารคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ฉันโดดเดี่ยว เพชรทุกเม็ดในโลกนี้ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นไม่ได้ มาเหอะ ไม่เป็นไร อย่ากลัว ที่นี่คือบ้านของเรา ที่รัก ดูสิ ผมพาใครมาหาคุณน่ะ เธอน่ารักมาก โอ้ มาช่วยฉัน ตรงนี้หน่อย ต้องแบบนี้สิ สีทองเป็นสีที่สวยงาม มันจะทำให้เธอดูมั่งคั่ง ว้าว ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงเลย หนูดูสวยมากจ้ะ ครอบครัวของเราสมบูรณ์แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ร้านเราค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เออ ถ้าคุณใส่ชุดนั้นต้องดูหรูหราแน่ๆค่ะ โอเค งั้นเอาชุดนี้แหละ อืม เดรสสั้นก็อยากได้แฮะ นี่ด้วยนะ อืม ชุดไหนอีก ดูอะไรไหมทำไมต้องเสียเวลาเลือก ก็เอามันทั้งหมดเนี่ยแหละ ตามนั้นแหละ ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เลือกอีกนะ เออ นั่นดูดีนี่นา ฉันเอาอันนั้น อันนั้น แล้วก็อันนั้นด้วย เออเยี่ยม ใส่ถุงให้เรียบร้อยเลย ขอตัวก่อนนะคะ อืม อันที่จริง ชุดของคุณก็ดูน่ารักดีนะ เยี่ยม ฉันเอาชุดนั้นด้วย ขอบคุณค่ะ แล้วมาใหม่นะ ฮะ เสื้อผ้าฉันหายไปไหนเนี่ย เออเยี่ยม หนึ่งดอลลาร์เอง ถึงเวลาช็อปแล้ว อู้ อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ เสื้อผ้าเต็มเลย ฉันรอจะซื้ออะไรสักอย่างไม่ไหวแล้ว ฉันชอบช้อปปิ้ง กิจกรรมโปรดของฉันเลย โอ้ โทษทีค่ะ เดี๋ยวเก็บให้นะ อู้ ดูเสื้อที่น่ารักตัวนี้สิ โอ้โห แล้วตัวนี้ล่ะ ฉันชอบสีแดงจัง อืม เลือกตัวไหนดีล่ะ ฉันมีแค่หนึ่งดอลลาร์ ซื้อได้แค่ตัวเดียวอ่ะ แดงละกัน ได้เสื้อใหม่แล้ว การได้ใส่เสื้อใหม่มาโรงเรียนนี่ดีจัง เฮ้ยแอนนี่ ดูเสื้อใหม่ฉันสิ เธอคิดว่าไง เอ่อ ดูเหมือนเธอจะซื้อที่ร้านหนึ่งดอลลาร์นะ โอ้เดี๋ยว เธอซื้อที่นั่นจริงด้วยอ่ะ ตลกชิมัด อะไรอ่ะ ตลกอะไรหรอ เอาไม่นะ ลืมเอาป้ายออก ฉันต้องเอาออกก่อนจะมีใครมาเห็นอีก ตัดป้ายออกละ ทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอทำแบบนั้นน่ะ <laughs> ทำไมยังหัวเราะฉันอยู่เนี่ย เธอเพิ่งทำเสื้อราคาหนึ่งดอลเป็นรูน่ะ โอ้ยให้ตาย ทีนี้ต้องใส่เสื้อคลุมเลย มานี่มาสเวตเตอร์ แกกับฉันเจอกันอีกแล้ว